เซียนพลุ EP 3ของเรานะคะ จะมาดูอะไรคะเนี่ย
เซียนผู้เอ๋ย เจ้าจงดูเถิด สิ่งใดปลอดภัยเลิศในปัตตภี สิ่งนี้เองนะครับก็คือเครื่องจุดระยะไกลนะครับ
ว้าว
ไกลแค่ไหนสูงสุดถึง 500 เมตร
หรือครึ่งกิโลนั่นเอง
ใช่แล้วครับ ตัวเล็กสุดของเราเนาะไปพร้อมกับตัว ถ่านพร้อมจุดเลยนะครับเนาะตัวนี้จะแถมถ่านพร้อมจุดเลย ตัวนี้สามารถจุดได้ 4 ช่อง แล้วก็มีรีโมทจุดทีละอันนะครับ ตัวนี้สำหรับเล็กๆ ใครที่รับงานเล็กๆ หรือว่าคนที่มีงบน้อยก็ซื้อแบบนี้ไปก่อนนะครับเนาะ โอเค ไปกันต่อนะครับกับตัว 12 ตัวจุดหรือว่า 12 คิวนะครับ ถ้าทางการเขาจะเรียก 12 คิว ก็คือมี 12 ตัวจุดนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ พร้อมถ่านทุกตัว พร้อมใช้งานทุกตัวนะครับ มีทั้ง พร้อมกันแบบว่าให้มันขึ้นพร้อมกัน หรือว่าจะเลือกจุดเป็นวินาที หรือว่าจะกดทีละตัว นี่มีเลข1ถึงเลข12 ให้ ตัวนี้ก็จัดส่งพร้อม กับตัวถ่านพร้อมใช้งานเลยนะครับเนาะ
เซียนพลุฟังไว้นะคะ โปรดีโปรเด็ดอยู่ในเพจนี้เท่านั้นนะคะ
และ ใช่แล้วนะครับ และสิ่งสำคัญของเซียนพลุ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นไซส์กลางแล้วนะครับ เป็นเซียนพลุไซส์กลางแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเซียนพลุตัวจริงจะเป็นยังไงนะครับเซียนพลุตัวจริงเขาจะใช้เครื่องจุดกันแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องจุดระยะไกล แล้วก็ตัวนี้สามารถบังคับได้ทุกอย่างเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ 12 คิว เครื่อง 12 เอ้ย เครื่อง 24 คิว ขออภัยครับเนาะ สามารถจุดได้สูงสุดนะครับ 24 จุดนั่นเองนะครับ
ใหม่แกะกล่องขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ เพิ่งของใหม่ๆเพิ่งมานะครับ
มีของเข้าตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีของเข้าตลอดนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่เลย เครื่องจะไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีแบบนี้เนาะ ไปวางเรื่อยๆ อยากจะจุดตรงไหนระยะไหน ได้ทั้งหมดเลย 24 จุดนะครับผม แล้วเรามาดูเครื่องตัวบังคับกันนะครับ เครื่อง control นะครับ แถมแบตให้ด้วยนะครับ เครื่อง control
โอ้โห
นี่เลย พร้อมเซตนี้นะครับ จัดอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้ว ยังไม่แค่นี้สิ ตัวนี้แค่ 24 ใช่ไหม ไปดู 48 กันนะครับ
มีถึง48เลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีถึง 48 จุดเลย
ส่งไปช่วยทหาร ที่ชายแดนได้ไหม
ได้ จริงๆนะครับ
<chuckles> เขาจะได้ปลอดภัยแบบว่าไม่เข้าไปเหยียบกับอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เขาส่งรถไถเหล็กเข้าไปเหยียบกับระเบิดแล้ว <chuckles>
อ๋อ เอาให้รถไถไปโดนแทนเหรอคะ
เป็นรถไถเหล็กครับ ปลอดภัยกว่าคนเดินครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค